รู้ได้ใช้เป็นวันนี้นะครับ เราจะมาดูตัวแรงดาวรุ่งของ 6 ล้อสายบรรทุกดินกัน นั่นก็คือตัวนี้ครับ Mitsubishi นะครับ FK61F นะครับ เป็นดาวรุ่งที่กำลังมาแรงตอนนี้เลย ไล่หลังเมกามาติดๆแล้วนะครับผมเข้ามาพร้อมกับเครื่อง 6M60 Turbo นะครับ ตัวนี้เป็นเทอร์โบล่างนะครับ 240 แรงม้ากับ ปัญหาที่เจอกันบ่อยๆเลยนะครับ เรื่องของระบบส่งกำลัง นั่นก็คือเฟืองเกียร์ อาการที่เจอมีอยู่ 2 อย่าง ถ้าเป็นที่เฟืองเกียร์ นะครับโดยเฉพาะนะเฟืองเกียร์1เนี่ยครับเพราะว่าเราใช้แรงฉุดกระชากบ่อย นั่นก็คือ นะครับ ถ้าเราใช้เฟืองท้ายเป็นเฟืองรอบเร็ว นะครับ ช่วงที่เรานะครับหลังจากใส่ดินมาแล้วพยายามจะกระชากออกจากบ่อดิน นะครับ แรงเค้นจะเกิดขึ้นกับเฟืองเกียร์หนึ่งหนักเป็นพิเศษเลยนะครับ ก็จะทำให้เฟืองเกียร์หนึ่งเนี่ยชำรุดเสียหายได้ อย่างตัวอย่างคันนี้นะครับ ก็เรียบร้อยเฟืองหัก นะครับ ก็ต้องถอดมาเปลี่ยนใหม่ กลับกัน นะครับ ถ้าเราใช้เฟืองท้ายนะครับ ที่เป็นเฟืองช้าอะไรจะเกิดขึ้น ลักษณะการใช้งานเดียวกัน สิ่งที่จะเกิดขึ้นก็คือเพลาข้างครับเพลาข้างจะเป็นตัวรับแรงเค้นเพลาข้างก็จะขาด มันก็จะเป็นอาการที่สลับกัน ดังนั้นมันจะขึ้นอยู่กับการเลือกใช้ในส่วนของตัวเฟืองท้ายนะครับ รอบเฟืองท้ายแล้วก็ตัวรอบเกียร์ที่เหมาะสมนะครับ แล้วก็หนึ่งเรื่องของการนะครับ การขับขี่ก็ต้องระมัดระวังด้วยนะครับ ต้องใช้การโยกช่วย จะกระชากซะอย่างเดียวก็คงจะไม่ได้นะครับ ก็จะเกิดความเสียหายอย่างที่เห็นนะครับ หากมีข้อสงสัยอะไรนะครับ ก็สอบถามมาในคอมเมนต์ข้างล่างนี้ได้เลยนะครับทุกพี่